เย้เย้เย้
นี่มีเพราะมึงคนเดียวเนี่ยถ้าถ้าเป็นไอบอลบอลไอคนอื่นนะกูไม่ยอมเปลี่ยนตัวละครเลยกูแบบช่างเรื่องของมึงกูไม่ได้เห็นด้วยสักหน่อยกูเป็นอย่างนี้เลยแต่นี่คือพี่กาย
เย้เย้ เย้ เย้เย้
นานๆจะได้เล่นด้วยกันสักทีนี่กูเอาตามใจเขาหน่อยเขาเห็นกู error ไม่มันไม่ตามใจ้หรอกมันเป็นความเห็นแก่ตัวส่วนตัวของกูเองแหละ
เย เว้ย
<laughs> เข้ามาไอ้กูลืมเชิญไอ้สัตว์เข้ามา
อัด
เอาว่าไงพี่
เอ้า
อ๋อ
อะไรวะ
นี่ไง
หนึ่ง
กูเห็นกายหยาบมึงแล้วเนี่ยวิญญาณมึงไม่เข้าอ่ะไอ้เหี้ย
เหี้ยกูกำลังไปล่อง
วิญญาณยังไม่สิงร่างว่ะ
จนภัยทั่วโลกกว้าง
The Matrix อ่ะ ยังไม่ยังไม่จอยเซิร์ฟอ่ะ
เดี๋ยวกูเดี๋ยว กูเดี๋ยวกูจะตีแล้ว
วิญญาณลงร่างให้ดูดิ ตอนนี้เป็นแค่ร่างเปล่าร่างกายเปล่าๆอะ
บุ๊บบุ๊บ
ตามึงลอยมากเลยกาย
ดูไปเยอะโทษทีเอ้ยกูตกใจมึงอยู่แล้วก็วิ่งเข้ามาหาไอ้เหี้ย
เป็นไงกูเปลี่ยนตัวเองเพื่อมึงเลยเนี่ยโอ้โหหล่อไหม
เหี้ยตัวมึงแบบยืนตรงมากว่ะ
<laughs> แน่นอนอ่ะ
ทุกอย่างทุกอย่างทุกอย่างมึงตะเบ๊ะเตี้ยมากนอกจากมึงที่หัวมึงไหนเหี้ย
<laughs> สีชมพูหวานแหววเลย
จะพูดอ๋อยเลย ไปเราหาทางเข้ากันเถอะ
อ้าวไปไป อุ้ยเสียงซาวมัน โหกาย
ยังลมแรงมากเลย
นี่โรงพยาบาลสนามไหมเนี่ยมึงรู้ไหมเนี่ยคนผู้ป่วยติดโควิดเขามานอนในนี้กัน
คือความคว่ำหน้าอยู่นะ ที่เย็นที่เย็นนะตรงประตูสองคนใช่ไหม
<laughs> นอนความ เอออะไรนะมึงเห็นอะไร
ที่เย็นตรงประตูสองคนได้ไง
เอ้ยมึงไม่ใช่แล้วเนี่ยมึงเพ้อเจ้อแล้วกายมึงหลอนแล้ว ไม่มาอ่านข่าวเคอร์ฟิวหกโมงเย็นเนี่ยกายเรามาทำอะไรที่นี่วะ
ที่ห้องเลย ตอนเนี้ย ที่บ้านน้ำไม่ไหลเราต้องการอาบน้ำ
อ๋ออยากอาบน้ำน้ำน้ำที่บ้านไม่ไหลมาอาบที่โรงเรียนโอ้มึงประหยัดมากไอ้สัส
เออ เออ
มึงไม่ต้องอ่านแล้ว
ขอบใจมากโอ้โอ้โอ้เออเออเออวิ่งแบบ speedrun เออเหี้ยเหี้ยตกใจเสียง
เขาจะปิดโรงเรียนกูกูบอกเขาจะปิดโรงเรียนมันจะหกโมงเย็นแล้วเนี่ยเขาให้เราไปห้องอันนี้แล้วพิน
เอ้า เอ้า มันผิดไปแล้ว
principal ห้องอะไรวะห้องปกครองวะเนี่ยเขาให้เราไปห้องปกครองแล้วกาย
ผิด ผิดไปแล้วโฟกมันผิดไปแล้ว
กาย กูรู้เขาให้เราไปห้องปกครองแล้วเราเข้ามาหกโมงเย็นจะมาอาบน้ำเนี่ย
กูจะด่านะมึงทำไมวะ
กูจะด่าแล้วเนี่ยเราต้องรีบไปห้องปกครองแล้วกูยอมมากับมึงอ่ะกูพามึงมาอาบน้ำเนี่ยตอนกูอาบน้ำยังไหลอยู่พอนะมึงอาบน้ำไม่ไหลมึงรู้ตัวไหม
มึงนะ เหรอกูใช้น้ำเยอะเหรอ
เออ มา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  go bathroom อยู่ชั้นล่างอ่ะน่าจะอยู่ชั้นล่างนะ
โอ้โหชั้นล่างเลย
หรือไม่ก็อยู่ชั้นสามอ่ะไปดูปะ
ใครเป็นแตกคนนี้วะ
เมนแตกเลยบุรีโอ้เมนแตกตรงกำแพงมึงทำยังไงวะ
พวกเสียงอะไร ดูตัวพวกคุยกับข้ามึง
ข้างๆพวก ไปไม่ได้ เฮ้ย
เอ๊ะ ตามรอยเลือดไป
เนี่ยมันบอกให้เราตามรอยเลือดเนี่ย
เออ
กาย
โอ้ห้อง นี่กูเห็นคนยืนสองคนตอนแรกนี่หว่า
กาย
เฮ้ย
มึงเข้าไปก่อนกูตามเว้ย
ไปพร้อมกันนะ หนึ่งสองหนึ่งสองสามแล้วเข้าไปพร้อม
อ่ะเอาอันนับเลยมึงนับเลย
กัน นะ หนึ่ง
มึงเป็นคนอย่างนี้ไงไอ้สัส
มันก็ดีหลา
อะไรอะ
สองเบียร์ โอ้ย
มึงอะไรกาย
เสียงอะไรวะ กุญแจในห้องนั้นอ่ะห้องบ้านลมอะไรเมื่อกี้เมื่อกี้กูเตะป๋องเหรอเนี่ยตกใจหมด
มึงเตะกระป๋องไงไอ้เหี้ยเตะธรรมดาไม่ได้นะไอ้สัตว์ต้องเตะกระเด็นด้วยนะมึงมาดูแผนที่ก่อนมึงรู้เหรออยู่ตรงไหนอะไรของมึงเนี่ย
นี่ไงเนี่ยบ้านรูมอยู่นี่ไงบ้านรูม
อ้าวเหรอ
ตอนแรกมันล็อกใช่ไหมล่ะเราก็เลือกกุญแจห้องนี้ กูซ้ายมึงขวานะหนึ่งสองฮึบ
ได้เลย เฮ้ยเฮ้ย
ไอสัตว์
เฮ้ยนี่มันเป็นแค่โรงเรียนเรายังไม่รู้เนี่ยเนื้อเรื่องตามตรงเรายังไม่รู้นะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เลือดเลือด
กายกูว่าไอ้กายมึงอย่าไปเปิดได้เลย
โอ้
เฮ้ย
ย
บอลบอล
อาจารย์ไอ้บอลบอล
โอ้
เนี่ยกูไม่เจอแป๊บเดียวเองเพื่อน
โหตายแล้วบอลบอลกลับไปห้องปกครองไหม
เชี่ย เออขับละเอียดปิดไฟด้วยโอ้โหหาแม่ง
เฮ้ยเขาบอกมีเขาบอกว่ามีคนถือมีดเดินเข้ามาในในโรงเรียน
มันจะมืดแล้ว เออ โอ้ยเหี้ยโอ้โหโอ้โห โอ้ โห มันตามกูมาแล้วเปล่าวะ
กายมึงดู มึงดูมันมึงดูมัน
เชี่ยต้องหาซ่อนห้องห้องซ่อนพวก
กายมึงเข้าไปทำไม
ทางมันตัน เดี๋ยวไอ้ พวก ไม่ได้ โอ้โห โอ้
กาย
โอ้ตามกูมา
กาย กายเป็นไงบ้างเพื่อน
เหี้ย
เฮ้ยโอ้ยมันเล่นลิ้นกูแล้วช่วยด้วย
ห้องปกครองแล้วพวก
เปิด
มึงต้องจูงมันเข้าห้องปกครองให้ได้
โอ้ยยา
มันก็มีเครื่องมันเดินเท้าเพื่อน
โอ้โอ้
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยจู่ๆก็วิ่งมา
อะไรมีเงินตัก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 
มึง ไอ้เหี้ยแก่ไอ้สัส
เออดีจ้ะ ไม่เคยตามหลังมาแล้ว
มึงเนี่ย ตามกูมาอยู่ไปแล้ว
แต่มันปลอดภัยแล้วไม่เคยตามมา
Thank God you made it back. There's some fucker out there in a costume with a knife.
โอ้
อ๋อมัน ก็คือ
Good luck out there.
เรามาเล่น ยากันที่นี่แล้ว
I'll be waiting at the door to let you in when you come back.
ฆาตกรก็โผล่ มาเว้ยเราต้องไปห้องน้ำเว้ยเอายาไปทิ้งอ่ะ
คือเราแค่อาบน้ำเหรอ
<laughs> ตอนแรกมันจะมาอาบน้ำด้วยกูมาเล่นยาแล้วเนี่ยตอนนี้ มันให้เราไปห้องน้ำอ่ะที่เดิมอ่ะเอายาไปละลาย
ห้องทางโลก กูโดน กูโดนตัวไม้กูห้องน้ำถึงเนี่ยมึงโอ้ไปเองไหมไอ้สัตว์
เฮ้ย
แล้วดูทางซาวเสียงเดียน่าไปมากเลยเนี่ย อ่างล้างมือข้างหลังก็มีพวก
เออเอาทิ้งในนี้ได้มันไม่ได้มันเป็นอ่างกินน้ำ
ไอ้เหี้ย
ตอนเนี้ยระหว่างเด็กเด็กเล่นยากับฆาตกรเนี่ยตำรวจควรสนใจอันไหนมากกว่ากันวะ
ไม่ควรหรอกไอ้พวกฆาตกรโง่
แล้ว แล้วห้องน้ำมีศพด้วยนะ
เออก็ต้องมาฆ่ากูต้องเอามากรอกปากเหี้ยนี่บอกไอ้เหี้ยนี่มันเสพคนเดียว
เออเอาทิ้งแล้ว
เอ้าเหี้ยศพหาย กูยินได้อะไรกูสุดนะ กูหลังเราแล้วไอ้เหี้ยเหี้ยไปทำแม่ง
พอกลับไปถึงใช่ไหมตายกันหมดเชื่อกู
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวยังไปยังไป เหี้ยเปิดไงวะต้องหาทางต้องเหี้ยเหี้ย กูติด กูติดกูติด เฮ้ยโอ้ก็ตกเฮ้ย อยู่ในสามว่ะวิธีอาซี เหมือนเล่นโอ้เชี่ยโฟกกูเจอแล้ว ไปแล้วบ๊ายบาย ห้องมืดมาก เดี๋ยวคนมืดเลยเออ
มึงเห็นกูไหม เอ้ย โอ้ย
จะดิ้งเลย
เอ้ยตายแล้ว
เออจะไม่เรียก
โอ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยตัวปิวไอ้สัตว์
มีแบบเฮ้ย ไปตรงไหนวะ
ไม่ใช่เฮ้ยอะไรวะ
ก็ก่อนเราก็วิ่งมาในเนี้ยแล้วกูก็ตาย
กาย
เชี่ยโอ๊ก วิ่งมา อยู่เลยโอ๊กอยู่เลยอยู่โอ๊ก
กาย
เราไม่โอ๊กเราไม่
กาย
ทำหลังเกียน ไอ้เหี้ยมีใครมาเนี่ย ก็ปิดไฟด้วยหรือเปล่าวะ
ไอ้เหี้ยเฮ้ยเปิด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 เครื่องดิเปิดเครื่องดิ
เดี๋ยวที่อะไร ผิดทาง
ไหน
ทางนี้
อะไรของมึงเนี่ย
นี่นี่นี่
เอ้ยเปิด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 เออ อีกสองอันอีกสองอัน ไม่มีหรอกในนั้นน่ะ
ไม่กูหาหาฆาตกรไม่ใช่กูกลัว ไม่ตอนเราหลบอะเราต้องปิดไฟด้วยโบ
เฮ้ยปิดเงียบเงียบ
ยัง
ไม่มาไม่มาไม่มา นี่ไงไกลไกลไกลเครื่องนี้เครื่องนี้เปิดเปิดเปิด
ไม่รู้ ท้าใครวะ จะพกใครเจอ กูเจอ โอ้ยปิดไฟปิดไฟทางขวา
เปิดเปิดประตู
เจอซ้ายพก
เปิดประตู
ปิดครับ ปิดสัตว์เลย แล้วพวกสปีดรัน
ไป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 กายไปเลยไปเลยไอ้กายมึงเตะกล่องทำไม
มาเยอะมาเยอะ เอาเหรอไอ้โอ้ เอาอีก วิ่งวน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 
โอ้ยเฮ้ยวิ่งบนวิ่งบนวิ่งบนกาย
วนวิ่งวน วิ่งวน
โอ้ย มันปาดแขนกู เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยกูรอดว่ะกายกายกูรอดว่ะ
กูเราเหมือนกัน
เฮ้ยมันเห็นหน้ากูมันเห็นหน้ากูไปแล้วไปแล้ว
กูจะมามึงได้พวก
เฮ้ยกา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 ย
อะไรวะ
หลัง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 
มึงเหรอ หลังใคร
หลังเราเนี่ยไอ้เหี้ยตายพร้อมกันเถอะไอ้สัตว์
เนี่ยพวก ไอ้เหี้ยโอ้ทำยังไงทางนี้
ถ้าวิ่งมึงคุณลุงมากเลยไหม
เราแม่งมันเคยเล่น
เฮ้ยเปิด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  เตะเตะเตะ
เหี้ยอ้ว
ไกกูกูรอดเองเว้ยกูเอาตัวรอดต่อเองมึงไว้ใจกูได้ไหมเพื่อน
ไม่พบ มันจะกลับยังไงอ่ะ
เดี๋ยวกูหาทางกลับเองอะ
มืดชิบหาย เอ้ยมึงติดแค่ฟองเหรอวะมึงก็เลยเจอกู
กูเตะกระป๋องไงแล้วแม่งก็วิ่งมาเจอมึงพอดี โอ้ยพ่อมึง
ไอ้เหี้ยปุ๊บ ปอมาปุ๊บ้
โอ
ไอ้สัตว์